ที่เกินเลยอีกต่อไป ฝันไป
ว่างมือจากทำบะหมี่ 300 ชามแล้วก็มาจับไมค์เปิดเวทีกิจกรรมดนตรีสร้างสุขค่ะ ร่วมเครือข่ายเพื่อนศิลปินมาเล่นด้วยกันกับเอสุรพันธ์ชาวปากน้ำแม้ออกตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ถนัดเลยเรื่องเพลง แต่ว่าวันนี้นะคะอุ่นใจเพราะว่ามากับนักร้องนักดนตรีอาชีพทำให้ผู้สูงอายุยิ้มได้แล้วก็ได้หัวเราะในกิจกรรมนี้ด้วยกัน ก็ถือว่าตรงตามความตั้งใจนะคะ เพื่อนศิลปินที่ขนาบข้างๆ ค่ะ มีทั้งโนสโนบ็อกซ์นะคะ โปรดิวเซอร์เจ้าของค่ายเพลง กับแอปทัวชิตค่ะ อดีตนักร้องนำวงพีคชื่อวงนี้คนฟังเพลงยุค 2000 คุ้นกันดีนะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าของเพลงดัง2-1 เท่ากับ 0 ปัจจุบันค่ะทั้งคู่ร่วมงานกันอยู่ใน Two Degrees นะคะ และทำเพลงเรื่องระหว่างเราออกมาเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว หลังจากลง IG อ้ำพัชราภาคนก็ตามไปฟังต่อๆกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มากับเพลงใหม่นะคะ เพราะว่าทุกคนมาร้องเพลงตามใจผู้สูงอายุมากกว่าทำให้บรรยากาศภายในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค กลับคืนความสนุกสนานจากกิจกรรมดนตรีค่ะ เพราะว่ากิจกรรมแบบนี้นี่เว้นช่วงไป 3 ปีเลยนะคะ ก็มีออกมาลีลาศหน้าเวทีกันด้วยนับว่าเดือนนี้ก็เป็นช่วงแรก ๆ ค่ะ ที่เปิดให้บุคลากรภายนอกบุคคลภายนอก เข้ามาทำกิจกรรมแบบเต็มรูปแบบค่ะ
เป็นช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ครับนะฮะแล้วก็มันจะเป็นเราได้ส่งความสุขได้คิดถึง คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ใหญ่นะครับก็เหมือนเป็นการส่งความสุขให้กันมาครับ
เตรียมเพลงเตรียมอะไรยังไงบ้างเอ่ยเพราะว่าน่าจะเป็นเพลงที่ไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่ใช่ไหม
เตรียมเพลงไงครับ
ก็ในนามของศิลปินส่งต่อความรักนะครับ พวกเราก็จะทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำอะครับ ก็ตั้งแต่โควิดมาก็ มีการเตรียมเพลงคนละเพลงสองเพลงร้องให้คุณตาคุณยายพอชื่นใจอะไรประมาณนี้ครับ
หรือจะเรียกคุณพี่ดี
คุณพี่ก็ได้ครับ
เตรียมทั้งตัวเตรียมทั้งของ
ฮะคือจะมีเกมเล่น จะมีเกมสนุกสนุกง่ายๆเล่นเกี่ยวกับ
ใช่
อะไรมั่งกล้ามเนื้อ
เกี่ยวกับอวัยวะเป็นการบริหารอย่างหนึ่งของกล้ามเนื้อมัดเล็กสำหรับผู้สูงอายุโดยที่จะไม่เหนื่อยมาก สามารถนั่งเล่นก็ได้ยืนเล่นก็ได้ จับศีรษะจับไหล่จับก้น ใครจับได้ ไวใครจับได้ถูกก็รับของรางวัลไปอย่างนี้
แล้ว
ใช่เป็นลักษณะของเกมนะ
ครับ ก็คือจะเอาลักษณะเกมรวมกับดนตรีไปเลยเพราะว่าดนตรีเนี่ยพอผู้สูงอายุอายุมากขึ้น ทั้งกล้ามเนื้อนะแล้วก็ทั้งฟันทั้ง
ใช่
อวัยวะทุกอย่างเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อมเพราะฉะนั้นการใช้ดนตรีเนี่ยหรือใช้เพลงเนี่ยให้ท่านได้
ใช่
รีมายนึกกลับไปอ๋ออันนี้ ปงทะลึงตึงตึงตะลึงตึงอะไรเงี้ยให้ท่านจับจังหวะได้
ใช่ใช่
เปิดหาดูเลย
ส่วนแนวร่วมอีกสายที่มาทำกิจกรรมเป็นเชฟจากร้านต่างๆค่ะอย่างที่เห็นก็คือช่วยกันเตรียมมื้อกลางวันให้กับผู้สูงอายุนะคะอยู่ที่บริเวณสวนภายในบ้านบางแคส่วนหนึ่งทำงานบนฟู้ดทรัคที่เอสุรพันธ์เป็นเจ้าของกิจการเองค่ะอีกส่วนอยู่รอบๆก็ใช้เวลาปรุงกันอยู่2ชั่วโมงได้หลายแรงช่วยกันนะคะเหมือนกับตอนที่ขับรถคันนี้ไปปรุงบะหมี่แจกจ่ายช่วงวิกฤตโควิด-19 แต่ว่าคราวนี้ค่ะพี่เอสุรพันธ์เตรียมตัวมาตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนโดยบอกบุญไปกับหลายคนค่ะจากศูนย์กลางรับบริจาคเสื้อผ้าของใช้จำเป็นซึ่งสำเร็จได้เพราะแนวร่วมเนี่ยแหละค่ะที่นึกถึงการใส่ใจดูแลกันของคนทุกวัยแล้วก็ตัวเองยังได้ทำบุญเผื่อคุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่ของพี่เอจากไปเมื่อ5เดือนที่แล้วพอได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ก็ช่วยปรับจิตปรับใจได้มากค่ะ
ก็นึกถึงคือก็นึกถึงอยู่ตลอดอยู่แล้วครับพอมาอย่างนี้เราก็นึกถึงว่าแม่เราไม่อยู่เราก็มาทำให้แม่คนอื่นก็แล้วกัน มันก็ได้ในหลาย ๆ มุมมองครับ ก็ถือว่าสำเร็จในใจของเรานะครับ เพราะเราก็สุขใจที่แบบสิ่งที่เราทำอะไรที่เป็นสุขก็ส่งมอบกันออกไป รวมถึงเราทำอย่างนี้มาตั้งแต่ตอนที่โควิดนะครับเราก็ไปให้พวกบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วยบ้างเลยครับ แล้วถ้าเรามีโอกาสเราก็พยายามจะนำบะหมี่ของเราไปส่งความอร่อยความสุขไปให้จุดต่าง ๆ ครับ
เป็นอีกหนึ่ง passion ที่อยากมาทำวันนี้ด้วยนะคะ ก็เลยเหมือนที่บอกอะพระเจ้าทรงนำให้เรามาเจอกัน จริง ๆ ค่ะ แล้ววันนี้ก็ไม่ใช่แค่ เสื้อผ้า เรามาพี่เอส่งสุขส่งอาหารของพี่เอนะคะบะหมี่เกี๊ยวอร่อยมากนะคะ แล้วก็ยังมีคุณศิลปินดาราอะไรต่างๆด้วยนะคะ ที่จะมาสร้างสุข ส่วนพวกเรานะคะจะพาสุข
เราจะส่งสุขกันตลอดต่อเนื่องแล้วก็ที่คุยกับทางเชฟนิกไว้ก็จะมีกิจกรรมที่เราอาจจะมีเดือนหน้าเราจะมีกิจกรรมมอบอาหารให้หมาแมว
เสริมสุข
แล้วก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆ หรือแต่ละเดือนเราก็จะมา brainstorm กันก่อนนะคะ โดยคุยกับเพื่อนๆ ทั้งกลุ่มศิลปินเองด้วยเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นแอปทัวชิตที่เป็นศิลปินส่งต่อความรักเหมือนกันมีคุณโหนพี่ก๊อฟคุณพ่อเดอะทอยที่วันนี้มาด้วย แล้วก็ครูเต๋ากับครูแก้วน่ารักมากอะค่ะก็คือทั้งครูเต๋าครูแก้วเองเนี่ยก็คือมาช่วยสอนกิจกรรมร้องเพลงให้กับคนผู้สูงอายุในครั้งนี้ค่ะ
จบกิจกรรมนี้ไปแล้วค่ะเอสุรพันธ์ก็ตั้งใจไปต่อกับโปรเจกต์เอส่งสุขนะคะเชื่อมกับเครือข่ายแต่ว่าเดือนหน้าค่ะอาจขยายไปช่วยสุนัขและแมวบ้างก็ต้องรอสรุปสถานที่แล้วก็กำหนดการอีกครั้งหนึ่งระหว่างนี้ค่ะรับงานละครไว้2เรื่องกับ2ช่องก็อยากจะให้ติดตามบทบาทหน้าจอที่กลับมานะคะซึ่งก็ทำควบคู่ไปกับกิจการและกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่เป็นการช่วยเหลือและส่งต่อความรักค่ะ